สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาว ชาวราศีมีนและชาวลัคนามีน ในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีมีนและลัคนามีน ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีของเดือนพฤศจิกายน ให้ดูได้ที่ใต้คลิป กดเข้าไปที่ใต้คลิปนะคะ หรือไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ และไปที่ Playlist แล้วก็ไล่ดูเอา คลิปนี้นะคะเป็นของเดือนธันวานะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบูชาครูบาอาจารย์ แห่งโหราศาสตร์และยิปซี ขอให้คำทำนายทายทักออกมาแม่นยำและเด่นชัดในทุกด้าน ขอให้ไพ่ชุดนี้ทำนายดวงในเดือนธันวาให้แม่นยำนะคะ ใบแรกนะคะ มีนางเงือกด้วย กะโหลกไดโนเสาร์พระแม่สุรัสวดี แหมดื่มเก่งนะ เนี่ยก็ไวน์องุ่น ไวน์แชมเปญ กินเหล้าเก่งนะ สังสรรค์ การเงินแจ่มใสจ้ะ แหม คุณก็ทำงานก็เก่ง หาเงินก็เก่ง กินก็เก่ง หาเงินก็เก่ง ทำงานก็เก่ง หาเงินก็เก่ง กินก็เก่ง เที่ยวก็เก่ง ในเดือนธันวาคมนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ย คือคุณน่ะ ก็จะใช้เงินเก่งมาก คุณมีความสุขกับการใช้เงิน คุณมีความสุขกับการใช้เงิน มีการใช้เงิน มีการช้อปปิ้ง มีการช้อปปิ้ง มีการใช้เงิน มีความสุขสนุกสนานเริงร่า มัน มันก็เป็นอารมณ์แบบประมาณว่า ก็ฉันมีความสุข มันเป็นความสุขของฉัน ก็ฉันมีความสุขอะเธอจะทำไมกับฉันเหรอ ฉันมีความสุข เข้าใจไหม คือคุณน่ะ แค่อยากจะบอกกับทุกคนนะว่า ฉันน่ะอดทนและพยายามมานานมากเลยนะ กว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้อะ มันเป็นความพยายามและความอดทนที่คุณน่ะ พยายามทำมานานมาก คุณน่ะประสบความสำเร็จในงาน คุณหาเงินได้เยอะ แต่ทางด้านสุขภาพเนี่ย คุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปหาหมอ เอายามากิน เกี่ยวกับโรคกระดูก โรคเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับปวดหลัง ปวดขา ปวดเอว โรคกระดูก คุณจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพเข้ามา ซึ่งทำให้คุณเนี่ยต้องไปหาหมอ และหมอที่คุณไปหาก็เป็นหมอที่เก่ง แต่คุณน่ะเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็เครียด คุณมีดวงจะได้ไปหาหมอนะ เอายามากินเกี่ยวกับโรคประจำตัวกำเริบ ในเดือนธันวาคมเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคเก่ากำเริบ สุขภาพร่างกายทรุดโทรม คุณมีเรื่องกดดัน มีเรื่องเครียดนะ มันทำให้คุณชอบดื่มเหล้า ชอบกินกาแฟ ชอบกินน้ำอัดลม ชอบดื่มไวน์ ชอบดื่มน้ำผลไม้ ชอบกินเหล้า ชอบกินเบียร์ ชอบดื่มน้ำผลไม้ ชอบสังสรรค์ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษา วิชาการความรู้การเรียนการศึกษาเนี่ยดี คุณตัดสินใจไม่ถูกในเรื่องความรักนะ คุณทำงานเก่งอะแต่เรื่องความรักเนี่ยไม่ค่อยโอเคอะคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการทำงานการหาเงิน คุณหาเงินก็เก่ง ใช้เงินก็เก่ง มีความสามารถรอบตัว ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน การเงิน การเรียน การเงิน มรดกทรัพย์สิน เป็นจังหวะที่การเงินแจ่มใส การเรียนแจ่มใส ในด้านความรักเนี่ย คุณน่ะไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงกับเพศตรงข้ามว่าคุณจะคบเขาในฐานะอะไร คุณรู้ว่าคุณน่ะชอบเขา คุณรู้ตัวคุณน่ะ คุณรู้อยู่กับใจคุณน่ะ ว่าคุณน่ะชอบคนคนนี้มาก แต่คุณน่ะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะให้สถานะอะไรกับคนคนนี้ ฉันจะให้สถานะอะไรกับเธอ ฉันควรจะเป็นผัวเธอ หรือฉันควรจะเป็นเมียเธอ หรือฉันควรจะเป็นเพื่อนกับเธอ หรือฉันเป็นแค่คนรู้จัก หรือฉันเป็นเพื่อนร่วมงานกับเธอ คุณรู้สึกสับสน คุณตัดสินใจไม่ได้ ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าคุณน่ะเครียดเรื่องสุขภาพ คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพ มันทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจเรื่องความรักไม่ได้ คุณไม่รู้ว่า เฮ้ย ฉันจะขยับฐานะยังไง ฉันควรจะคบเธอในฐานะอะไร มันก็คุณ มันก็เป็นสิ่งที่คุณสับสนนั่นเอง เพราะคุณไม่รู้จริงๆ ให้พูดตรงๆคือคุณไม่รู้ว่าคุณน่ะควรจะคบกับเพศตรงข้ามในฐานะอะไร เพราะคุณไม่รู้ มาดูกันต่อนะจ๊ะ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ ไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะ อืม ทำบุญให้มูลนิธิหมาแมวอะไรก็ได้ ถ้าคุณไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะ ปัญหาก็จะเบาลง สิ่งที่คุณเครียด ความทุกข์ในจิตใจ ความเศร้าโศก โศกาอาดูร สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้ มันก็เป็นกรรมเก่าของคุณนั่นแหละ ที่คุณเคยทำมา คุณก็มีความเจ้าชู้ในตัวและความเจ้าชู้ของคุณน่ะ มันก็ทำให้คุณเจ็บ พอคุณเจ็บหนักๆ คุณก็ไประบายเอากับการกิน อาจจะกินข้าวมากจนเกินไป กินเยอะจนอ้วน กินมากจนอ้วน หรืออาจจะกินเหล้ากินเบียร์มากไป คุณเป็นคนที่มีบาดแผลในหัวใจนะ แล้วคุณก็จะถูกใส่ร้ายป้ายสี คุณเป็นคนที่มีบาดแผลในหัวใจค่ะ คุณเป็นคนที่มีบาดแผลในหัวใจ และในเดือนธันวาเนี่ย คุณจะถูกคนน่ะ ใส่ร้ายเนี่ย เอาสีอ่ะมาป้ายทำให้คุณเนี่ย เสียชื่อ คุณจะเสียชื่อ เพราะมีคนเอาความลับมาแฉ หัวใจของคุณเนี่ยโดนทำร้ายนะ เพศตรงข้ามเนี่ยทำให้คุณเจ็บ คุณน่ะมีความลุ่มหลงในเพศตรงข้ามอย่างมากนะ ความลุ่มหลงของคุณน่ะ มันทำให้คุณเนี่ย เปลี่ยนไปคนที่ดุร้ายกาจ คุณยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี คุณเป็นคนเจ้าชู้นะ แต่คุณก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะให้สถานะอะไรกับเพศตรงข้าม คุณอาจจะชอบผู้หญิงสองคนพร้อมกัน ชอบผู้ชายสองคนพร้อมกัน คุณควรจะไปไหว้พระแม่อุมานะ เพื่อขอพร และอุปสรรคก็จะดีขึ้นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งในการหาเงินมากเลยนะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนฉลาด เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นนักคิด นักวางแผน เป็นคนฉลาดมาก คุณต้องการช่วงเวลาที่โรแมนติก คุณอยากมีช่วงเวลาที่จะได้ออกเดท คุณอยากมีความโรแมนติก คุณอยากมีช่วงเวลาโรแมนติกกับเพศตรงข้าม คุณอยากมีช่วงเวลาดีๆ ที่คุณน่ะจะประทับใจ เพราะคุณเป็นคนที่ต้องการความโรแมนติก คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอยากจะหันหลังให้กับอดีตที่เจ็บช้ำ คุณอยากจะได้รับพรจากเทพธิดายูริอา เทพธิดาแห่งความสวยงาม และนี่ Door to Romance คุณอยากจะมีความรักที่เหมือนกับในหนังการ์ตูน คุณอยากจะมีความรักที่เหมือนในซีรีส์เกาหลี คุณอยากจะมีช่วงเวลาดีๆ คุณอยากจะสมหวังในความรัก คุณหมกมุ่นในเรื่องความรักมากเกินไป คุณอยากจะสมหวังในความรักกับคนที่ตัวเองอ่ะชอบ เพราะคุณเจ้าชู้ มันก็เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจอยู่ ว่าจะไปทางซ้าย เพราะนี่คือ indecision คุณต้องตัดสินใจนะ ว่าจะไปทางไหน จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา คุณก็ตัดสินใจไม่ได้อยู่ดีอ่ะ มันเป็นความเจ้าชู้ที่อยู่ในจิตใจของคุณ คุณรู้ว่าคุณอ่ะต้องการอะไร คนคนนั้นอ่ะเป็น the world ของคุณ แต่คุณก็อยู่ห่างไกลเขาเหลือเกิน เธออ่ะเหมือนอยู่ เธอเป็นโลกทั้งใบของฉันน่ะ แต่ฉันน่ะ ไม่กล้าที่จะแสดงออกว่ารักมาก เป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะ มีความรักเกิดขึ้นในจิตใจ คุณได้แต่ขอพร คุณได้แต่ขอพร อ่า เทพธิดาแห่งความรักได้โปรดช่วยประทานความรักให้ฉันสมหวังกับคนที่ฉันรักด้วย เทพธิดาแห่งความรักได้โปรดช่วยให้ฉันเนี่ยมีความรักที่สวยงามเหมือนอย่างที่ฝัน เป็นช่วงที่คุณเนี่ยหิวกระหายในเรื่องความรักเหลือเกิน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยอยากจะเนี่ย Call Utopia เหมือนคุณอยากจะมีชีวิตที่สวยงามเหมือนในฝันน่ะ คุณอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีเงิน อยากจะอุดมสมบูรณ์ คุณอยากจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณอยากจะ blossom blossom คือเบ่งบานนะคะ เนี่ย blossom abundant blossom แปลว่าเบ่งบาน abundant ก็คือความอุดมสมบูรณ์ คุณปรารถนาที่จะเนี่ยเบ่งบานและอุดมสมบูรณ์ คุณอยากจะมีลูก อยากจะมีครอบครัว คุณอยากจะสวย อยากจะรวย อยากจะมีความสุข อยากจะเบ่งบาน อยากจะสดชื่น คุณหิว หิวกระหาย ความรัก ความโรแมนติก คุณอยากจะมีความรักที่เหมือนในจินตนาการ คุณอยากจะเบ่งบาน อยากอุดมสมบูรณ์ อยากจะมีกินเนี่ย เป็นเนี่ย หมายถึงความร่ำรวยมั่งคั่ง ยูโคเปียคือความร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ อยากได้อะไรก็ได้ มีกองเงินกองทอง สิ่งที่คุณปรารถนาก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปปรารถนา คุณก็ปรารถนาชีวิตที่มีความสุข อยากสวย อยากรวย อยากมีเงิน อยากมีความรักที่อบอุ่น อยากจะสมหวังในความรัก อยากให้เทพธิดาแห่งความรักเนี่ย ให้พร ให้ฉันสมหวังกับคนที่ฉันต้องการ ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นคนที่หน้าตาหล่อแล้วก็รวยอีกต่างหาก คุณปรารถนาที่จะมีความรักที่สมหวัง มันเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังมาก <laughs> มันคือแรงผลักดันที่ทรงพลังมากสำหรับคนที่อยากจะมีผัว อยากจะมีเมีย แรงปรารถนาทางเพศ ฮอร์โมน ความพุ่งพล่าน อารมณ์ทางเพศ ความกระสัน ความหิวกระหาย ความกระเฮี้ยนกระหือรือ ความหิวโหย ความอะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณน่ะร้อนมากจนร้อนรุ่ม ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อะ สิ่งเนี้ยมันก็อาจจะเผาไหม้จิตใจของคุณในภายหลัง เราก็มาดูกันต่อนะคะ ได้ไพ่ไอ้หนุ่มรถกระบะ Struck Energy พลังของความลุย พลังของความลุย ความทุกข์ในเรื่องเงิน ทำให้เสียเงินเยอะแล้วก็เลยเครียด เฟียค่ะ ความหวาดกลัว ถูกหลอกเงินไปเยอะก็เลยเครียด พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากความหวาดกลัว ความทุกข์ คุณน่ะคิดมากที่โดนหลอกเงินเสียเงิน ลงทุนแล้วเจ๊งเสียเงิน คุณเป็นทุกข์ คุณน่ะเป็นทุกข์ในเรื่องเงิน คุณมีความหวาดกลัว คุณอยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย คุณต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือเอาชนะอุปสรรคนั่นเอง มันก็มีคนทำให้คุณ เอ่อ ท้อแท้อะ มันมีใครบางคนที่ทำให้คุณเนี่ยหวาดกลัว มีความหวาดกลัว มีความสิ้นหวัง มีความหวาดกลัว ความรู้สึกหวาดกลัวและความรู้สึกสิ้นหวังอ่ะ มันก็พุ่งเข้ามาในจิตใจ คุณก็ต้องผ่านมันไป ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ มีคนที่ยินดีจะช่วยเหลือคุณทั้งเพื่อน ครอบครัว คุณมีดวงจะได้ไปหาหมอดู ได้ไปดูดวง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี และคุณก็จะมีความสุขค่ะ เมื่อคุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี คุณก็จะมีความสุขมากขึ้น ความสุขในที่นี้หมายถึง คุณจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณอยากจะได้ แต่หมายถึงคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ทางออกของปัญหามันมีหลายบาน ถ้าคนเนี้ยเขาไม่ช่วยคุณ คุณก็ไปหาคนอื่นได้ คุณจะเจอวิธีการแก้ปัญหา จะมีคนน่ะที่เข้ามาให้คำแนะนำดีๆ และคำแนะนำดีๆที่คุณได้รับเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เรามาดูใบสุดท้ายกันนะคะ จะมีคนน่ะมอบพลังบางอย่างมาให้คุณน่ะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถก้าวข้ามความทุกข์และปัญหาที่ตัวเองเนี่ย เผชิญ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ มอบลูกแก้วพลังให้คุณ ใบสุดท้ายค่ะ The Loving Woman คุณจะมีความสุข กับความรักครั้งใหม่ คุณจะมีความสุข กับความรักครั้งใหม่ คุณอาจจะมีความสุขกับการเลี้ยงสุนัข พันธุ์อ่าไซบีเรียนฮอกกี้ใช่ไหม พันธุ์ฮักกี้อ่ะ คุณจะมีความสุขกับการได้อยู่กับสุนัข แมว นก คุณจะมีความสุข ที่ได้รัก ขอแค่ได้รัก ฉันก็มีความสุข คุณจะมีความสุขที่ได้รัก ถึงจะต้องอยู่คนเดียว แต่คุณก็จะมีความสุข เพราะว่าคุณน่ะมีความรักค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ